สวัสดีครับ มา ที่เธอมองมาแบบนั้นใครๆก็วายมา แค่ห่วงแค่เพื่อนทั่วไปไม่คิดอะไรมา ที่เธอออกมาอย่างนั้นทำไมต้องวายมา ต้องเก็บไปคิดมากมายที่เธอทำลงไปมันต้องแปลว่าไงเป็นคำถามที่มันยังค้างในใจแค่เพื่อนหรือมากกว่านั้นที่เธอทำกับฉันที่เธอเป็นอยู่รู้ไหมเธอไม่ใจสั่นๆรู้ไหมว่าฉันเริ่มหวั่นไหวเอาเธอ ถ้าไม่คิดกับฉันก็อย่าทำอะไรฉันต้องคิดแบบนั้นกีดกันแล้วก็ไม่ทำแบบนี้
มีไหมฮะเดี๋ยวผมจะไปทำความรู้จักกับท่านเลยตรงนี้อ่ะ มีไหมฮะเดี๋ยวผมจะไล่ประวัติตั้งแต่เอ่อตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้เลยนะครับแต่เอาจริงๆเนี่ย คือ ตื่นเต้นมากครับ ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นจริงๆนะครับ มีใครเจอกันครั้งแรกไหมครับ
ชื่อแล้ว แนะนำตัวหน่อย เอาแล้ว
เมื่อกี้โทรศัพท์ยังไม่ขึ้นมาขนาดนี้เลยไม่ใช่เหรอ สวัสดีครับ เหมียวเลยครับ
อยากจะเป็นเพื่อนกันใครก็ว่า เธอมาไม่อยากให้เธอไปตั้งเยอะได้แค่เพื่อนในรักบอกในใจฉันคิดไปมากกว่านั้นไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนเก่าใครก็ แกว่าขอเป็นแฟนได้ไหม เพื่อนก็มีตั้งเยอะแล้วพอเธองั้นก็เชิญเธอขอโทษทีที่แค่แค่เกินกว่าเพื่อนกัน
เธอก็ดูไม่ค่อยจะแน่ใจแต่ว่าฉันจะมีใครแล้วเปล่า และใจใจอยากให้เธอพิสูจน์
ถ้าใจเธอนั้นยังว่างอยู่ให้ฉันให้ฉันเข้าไปดูฉันจะได้รู้ว่าข้างในใจเธอนั้นจะมีฉันบ้างไหม
ถ้าเธออยากจะลองก็แค่เข้ามาจะไม่ก็แค่มองตา
ให้ฉันได้รู้ทีได้ไหมว่าข้างในนั้นมีใครอยู่ Knock knock who is there?
ยูทูบอะมันหาดูง่ายสบาย แต่ว่านี่ไง อ่ะ ลอง
อ่ะ มา
หนึ่งสองสามน็อกบวกน็อกเป็นน็อกใช่ไหม น็อกบวกน็อกเป็นน็อกอะไร น็อกบวกน็อกเป็นน็อกใช่ไหม น็อกบวกไก่เป็นอะไรลองทายดู เออ
มาตามคุณแล้ว
เอาละครับทำงานทำงาน
ผมร้องให้หนึ่งสองสามนอกบวกนอกเป็นนอกบวกนอก นอกบวกนอกเป็นนอกอะไร นอกบวกนอกเป็นนอกใช่ไหม นอกบวกไก่เป็นอะไรลองทายดู
ได้ดูไหมครับขอเสียงคนได้ดูหน่อยได้ไหมครับ คือรายการนี้นะครับมันไม่มี สาระไม่ค่อยมี สาระไม่ค่อยมีมีแต่ความไปเรื่อยนะครับ ดังนั้นมันก็เป็น เรื่องน่าเศร้าถ้าผมจะไม่มา ไปเรื่อยในคอนเสิร์ตผม จริงไหมฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเป็นไงบ้างฮะคอนเสิร์ตเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างลองพูดออกมาโอเคสนุกไหมจอยเอ่อออมอะไรยังไงบ้างฮะ อ่าเก่งมากฮะเก่งสุดๆฮะดีครับดีใจด้วย ไอ้หนูลูกทำอะไรตรงนี้ลูก ไอ้หนูลูกมาทำอะไรตรงนี้ลูก
มามาดูเพื่อนร้องเพลงครับ
อ๋ออันนี้ไม่ยังไม่ลองนะเออพูดอีกยาวเลย
รอฟังครับ
ครับครับได้ครับ เอ้ยแต่ผมต้องแก้แค้นคนคนหนึ่งเพราะว่าในคอนเสิร์ตเขาเขาทำกับผมไว้หนัก ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มตื่นลูก ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มตื่นลูกมานี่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 ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มลูก เวลาจะแกล้งใครในคอนเสิร์ตใคร อย่าลืมดูว่าคนคนนั้นน่ะ ก็กำลังจะมีคอนเสิร์ตเหมือนกัน เฮ้ยอะไรนะผมบอกแล้วผมเอาคืนพี่นัก
เมื่อกี้กูนอนอยู่คอนเสิร์ตจะจบยังวะ
อ่ะง่วงใช่ไหม เต้นเจ็บเมื่อไหร่สักหน่อยไหมวงมา เอาฮุกเดียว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  ทุกคนครับช่วยกันร้องได้หรือไม่ครับ พร้อมกันครับ เจ็บมือไรก็ โทรมานะโทรมาเฮ้ เฮ้ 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 อ่า อ่า ขอเสียงกับคริส ศิริวัฒน์ครับ อะไร ไม่เจอไหม
กูนะอุตส่าห์โบ ไฟให้ตั้งแต่เพลงแรกเลย เอาสกูตั้งตัวไม่ทันเลยเนาะ
ผมบอกแล้ว ด้วยเป็นประโยคที่เป็นห่วง ระวังตัวไว้ อ่ะขอบคุณพี่กิมเรามากๆครับไปเดี๋ยวผมเดินลงไปส่งนะเดินลงไปส่งเดินลงไปส่งเดินลงไปส่งเออ คนเฒ่าคนแก่เนาะเราก็ต้องดูแลเป็นพิเศษ
ดาวที่ลอยเกลื่อนฟ้า แม้จะมีดาวอยู่สักกี่ล้านไม่เห็นดาวใด เธอไม่สนใจ เห็นแค่ดาวดวงเดียวแค่นั้นแม้มันจะนานที่เราจากลา แม้จะได้เจอใครๆผ่านมาไม่เห็นมีใครที่เธอไม่สนใจ คิดถึงเธอคนเดียวแค่นั้น เมื่อว่าโลกของฉันมีแค่เรา เมื่อว่าฉันไม่คิดจะลืมเรื่องเก่า เมื่อเพราะไม่มีเธอก็มีแต่ความเหงา เดินทางไกลเท่าไรก็ยังจะเก่าใจมันไม่เคยลืมภาพเรา คิดถึงวันดีๆที่มีเธอคนเดิมลองเปิดใจเท่าไรก็เป็นอย่างเก่าพยายามเท่าไรก็เสียเปล่าเพราะว่าฉันยังรอรอแค่ดาวดวงเดิมและไม่เคยต้องการให้ใครแทนที่เธอ
ขอบคุณครับตาพวกคุณพร้อมแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับเนี่ยผมมาถึงแล้วนะ ผมมาถึงแล้ว สวัสดีครับ นนท์กรภัทรครับ สวัสดีครับทุกๆคนครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สำคัญมากๆนะครับ เป็นวันของคอนเสิร์ตศิลปินชื่อดังนะครับ นามณนนท์ครับ ศิลปินมากความสามารถที่น่าจับตามองมากๆในปีนี้นะครับ ปีที่แล้วนะครับเพิ่งปล่อยอัลบั้มไปชื่ออัลบั้มว่า The Secrets of the Universe นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่บ้ามากๆนะครับในขณะที่วงการเพลงกำลังซบเซานะครับเขายังกล้าปล่อยเพลงถึงสิบสองเพลงด้วยกันนะครับเป็นเพลงเป็นคนที่มุทะลุมากนะครับ บ้าระห่ำสุดๆนะครับซึ่งณนนท์นะครับทุกคนรู้จักกันดีแล้วนะครับ แต่เราเท้าความนะครับตอนปีหนึ่งหนึ่งนะครับพ่อทะเลาะกับแม่ พ่อทะเลาะกับแม่ตัวเองนะหมายถึงย่านะครับพ่อทะเลาะกับย่าเลยเดินนวดหน้าทอดน่องจากนครนายก ไปนราธิวาสนัดแนะกับนฤมลเพื่อนน้องที่ไม่เจอกันมานานนมให้พาไปนันทนาการที่นนทบุรีเพื่อหาความสุขตามนามธรรมตอนไปเที่ยวเจอนางสาวนิรนามนามหนิงเป็นคนที่นอบน้อมนุ่มนวลหน้าผ่องใหญ่เลยแต่งงานมีลูกชื่อณนนท์นามสกุลนาวาเป็นคนนิ่งๆนอกคอกและหน้าหนาข้างบ้านมีน้ำนองเน่าแต่เรื่องนีออนตอนโตอยากเรียนนิติแต่เข้านิเทศความฝันคืออยากขายนกนางนวลและนอนนับเงิน แต่ชีวิตพลิกผันเป็นนักแสดงแนวหน้า ของประเทศรับบทหน้าม้าและหน้าม้า ที่ชอบนวลเนียนอกเหนือความฝันที่อยากนอนนับเงินที่นองเนืองคือการที่มีคอนเสิร์ตเดี่ยว ซึ่งทุกคนครับ วันนี้ได้มาถึงแล้วครับ ทุกๆคนที่อยู่ในฮอลล์ทุกคนครับ ผมขอความร่วมมือนะครับในคอนเสิร์ต Born to เบียว ใน part ต่อไปนี้นะครับผมขอรบกวนทุกคนเก็บมือถือ กล้องดิจิทัล และทรัพย์สินมีค่าของท่านไว้กับตัวดีๆนะครับและ การมาคอนเสิร์ตทุกคนต้อง ลุกขึ้นยืนครับ ผมบอกให้ทุกคนนะครับ ลุกขึ้นยืนครับ การมาคอนเสิร์ต เรา
อ่ะลุกลุก จบ
Love is beautiful เธอคงไม่รู้ไม่ควรจะตายตรงนี้ Love is killing me ตลกสิ้นดีทำไมมันเจ็บอย่างนี้แต่บอกว่า Love is beautiful เธอคงไม่รู้ สองมือขึ้นมาไป one two three ข้างหลังอย่าอมอย่าอม ขอโทษด้วยนะตัวฉัน ที่พาตัวเองมาอยู่ใน ผมหวังว่าคงเป็นในบางชาติด้วยความที่มีแค่ใจก็เลยไม่ได้ไปต่อโทษทีเป็นภาพที่เดียวที่ไม่มีทองในคอเธอไม่ลองเป็นฉันก็คงไม่เข้าใจหรอกอยากจะเป็นคนนั้นที่เธอวิ่งเขาไปบอกและฉันผิดอะไรบางทีได้ไหมกับความรักทุกครั้งเป็นฉันที่เจ็บไม่เป็นคนอื่นว่าเขาไม่อยากจะมีความรักที่มันยากแต่ฉันต้องเจ็บมันกี่วันใจไม่ใช่ It's your boy D J.
อ้าว ก็ไหนบอกซึ้งไง คอนเสิร์ตนี้เป็นอีกหนึ่งเครื่องหมายแล้วว่า มีคนรักผมเยอะมากๆเลย การทำคอนเสิร์ตนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับไม่ไม่เคยง่ายเลย
มันนานสมมติฐานก็มากมีแต่มันกลับไม่สัมพันธ์กับทฤษฎีใดๆที่เคยรู้มามากมายหรือนี่คือความลับที่ยังรอการค้นพบใช่ไหม ความรักอาจเป็นเรื่องลึกลับที่ไม่มีใครเข้าใจ อาจเป็นปริศ นะที่ไม่มีวิธีไหนอาจเป็นฉันที่ไม่เข้าใจ ว่าทำไมต้องเขินจนหน้าแดงความรักอาจมีแรงมาทำให้ใจฉันนั้นเต้นแรงอาจเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่มีรูปแบบและฉันเองก็แทบจะไม่มีทางได้เข้าใจจนได้พบเธอ อาจเป็นฉันที่ไม่เข้าใจ ว่าทำไมต้องเขินจนหน้าแดงความรักอาจมีแรงมาทำให้ใจฉันนั้นเต้นแรงอาจเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่มีรูปแบบและฉันเองก็แทบจะไม่มีทางได้เข้าใจจนได้พบเธอ ใจจนได้พบเธอ ที่ไม่มีรูปแบบและฉันเองก็แทบจะไม่มีทางได้เข้าใจ แต่ในวันนี้ฉันเองก็กลับจะเข้าใจที่ได้พบ